สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องของยายแพรพาแซ่บอีกแล้วเด้อค่ะ แดดก็ฮ้อนๆ พ่อบ้านไปหว่านแหจ้ะพี่น้อง ได้ปลามาอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ปลาน้อย ปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาขี้เดิด ปลาตองจ้ะพี่น้อง พวกปลาน้อยนี่ยายแพรก็จะคั่วขี้ตัดหัวเนาะค่ะ แล้วก็จะเอือบหมักไว้ถ้าทอด ปลาข่อนี่ก็ตัวใดมันสิตายแล้วเราก็สิเอามาเฮ็ดเอือบไว้คือกันล่ะค่ะ ตัวใดยังเป็นๆ อยู่นี่ก็สิขังไว้เนาะค่ะ เอาไว้ถ้าแกงแหน่ ต้มแหน่ ประมาณนั้นค่ะ พี่น้อง ทุนค่ากับข้าวไปอยู่ค่ะ พ่อบ้านเพิ่นมักหากิน แดดร้อนๆ เด้อค่ะ บ่อยากให้ไปดอกทางไป เพราะว่าอาทิตย์นี้หยุดงานเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาปลา ก็ได้มาอีหลีค่ะพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ตัวยายแพรเองก็ชอบกินคือกันค่ะ กินปลา ชอบกว่าหมูกว่าไก่อยู่ค่ะ มีปลาข่อ ปลาน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะอาหารที่แซ่บที่สุดแล้วค่ะ อันนี้ปลาบู่เด้อพี่น้อง ปลาบู่นี่ก็นึ่งแซ่บคือกันเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมวิดีโอเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ จ้า สวัสดีจ้า